ซอย Today เล่ม 84 เราไปไหนกันคะพี่ตู่
โอ้เพชรบุรีซอย17ครับผม
ซอย 17 กับซอย 19 นะนี่มันแถวบ้านเรานี่
ครับผมสองซอยแถวบ้านเราเลยครับดาโกะบ้านเราบ้านใหญ่เราเลย นี่เข้ามาแล้วครับ
อ่ะ
เข้ามาแล้ว
ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวตอนแรกเขาอยู่ซอย 17 นะคะตอนนี้ย้ายมาอยู่ข้างกรุงทองแล้วนะ
อ๋อย้ายมาเหรอครับย้ายมาเนาะ
ใช่อร่อยทุกอย่างต้มยำเย็นตาโฟมีหมด
9 โมงถึง4 โมงเย็นนะโหน่ากินมาก
แซ่บๆอันนี้ร้านอะไรคะ
โอเคโอเคสีเพชรครับสีเพชร
มีอาหารตามสั่งให้เลือกทุกชนิดเลย
โอ้ย่านนี้เยอะนะครับอาหารตามสั่งเยอะมาก
ไข่น้ำไข่น้ำ
โอ้โหน่ากินมากโอ้นี่คุณป้า
คุณป้าขายขนมหวานอุดหนุนแกนิดนึง
ขนม เสื้อหวานหวานสีชมพูเลยนะฮะ11 โมงถึง3
<laughs>
โมงนี่
ร้านอาหารตามสั่งนะคะ
โอ้ร้านอาหาร
ร้านต้นพลอยนะคะ
ครับผมต้นโอ้ยมีก๋วยจั๊บยวนด้วยเหรอครับ
ใช่ทั้งข้าวแกงทั้งก๋วยจั๊บยวนเลยทีเดียว
โอ้เยอะมาก 10 โมงถึง4 โมงนะครับ เรามากันแล้วครับซอย 19เคฟญี่ปุ่น
ซอย 19เคยกินไหมคะพี่ตู่
โอ้โหมีด้วยเหรอครับเพชรบุรี
แน่นอนค่ะออกทีวีช่อง 3ด้วยนะนี้
มีเคฟญี่ปุ่นด้วย ทีวีช่อง3เลยนะฮะ
ถูกสารพัดไส้
โอ้แสดงว่าเรามาถูกที่แล้วเนี่ยโอ้โหของเขาดีของเขาอร่อยโอ้โหนี่อะไรครับแสบคูณสอง
อ่ะอุ้ย พ่อครัวแอบน่ากลัวนะเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวจิโก้ป่ะเนี่ย
แต่อร่อยนะ อันนี้เลยคะข้าวขาหมูโอวัลติน
นี่ ข้าวขาหมูโอวัลติน ดีนะฮะดีนะฮะนี่โอ้ข้าวผัด
ข้าวผัดปูค่ะ
ปูต้มยำกุ้งนะฮะมี โอ้ย่านนี้ของกินมีหลากหลายนะฮะ ถนนคนเดินเยอะแยะมากเลย
มีไปรษณีย์ด้วยนะซอยนี้